บ่เห็นเสื่อง
เออ
โอ้พี่น้องเบิ่ง
อ่าใหญ่แฮง
โอ้ยละโงกเหลืองแบบเอาเหลืองเอาแต่ดอกหนุ่มๆเพิ่นท้องขาวๆงามแฮงขาเพิ่น
ครับนี่
เลยนี่กำลังบานเด้อจ้ะพี่น้องดอกงามๆเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันอีกมื้อค่ะ มื้อนี้เฮากะพาพี่พาน้องขึ้นดอยสูงคือเก่าเนาะค่ะ
ครับผม
ไปหาเห็ดคือเก่าค่ะพี่น้อง
แม่นครับ
มาลุ้นมาชมนำกันค่ะ มาลุ้นมาชมนำครัวอีสานบ้านทุ่งค่ะ มาเป็นกำลังใจให้กันเนาะว่าเฮาสิหมานบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
จ้ะไปพี่น้องมาลุ้นนำกันค่ะ
มื้อนี้ ขึ้นดอยเห็ดไข่เนาะ
จ้า
พอละโงกเก่าคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> พาพี่น้องเข้าป่านำกันครับผม ลุ้นหาเห็ดตะไคร้
ไข่เนาะจ้ะพี่น้อง
อู้ดอกนี่แหมหลังเกี่ยวยงๆเนาะ
งามคักเนาะ
นะ
อื้อหือขาสั่นๆเห็ดไข่เนาะค่ะไข่ขาวอุ้ยละโงกขาว
งาม จูมแรกไข่งามๆเลยขาวกำลังงามๆเลย
โอ้ย
จูมกำลังงาม
ตะไคร้ตรงนี้ จูงงามๆเลยเนาะดอยนี้มีแต่เห็ดไข่
แม่นเด้ไข่กับละโงกแต่ละโงกก็สิเหลือส่ำใด
โอ้ยได้ดอก
แต่หินเนาะดอยเป็นหิน
หินย่างยากต้องย่างแบบระวังเลยพี่น้อง
กำลังบานด้วย
อุ้ยไข่นะ
ไข่
ไข่เนาะ
อุ้ย
ลงเรือเพิ่นเนาะสามสี่ดอกเท่านี้
ห้อยเพิ่นย่างว่าซั่นเพิ่นบ่เห็นเนาะ
งามๆเมียน เขาบังโพน
นี่โอ้ตัวนี้บ่ได้
โอ้บ่ได้เอาไว้
ได้จักดอก
สองสามดอกก็ไป นี่นี่ดอกจีจี เนียนเลย ละโงกขาว นี่ใบ ใบไม้ปกไข่เขาอยู่เนาะ คนเลยเนี่ยบ่เห็น โอ้ยังงามเลย
มีดอกเดียวเนาะ
บ่มีตำหนิเลย อะไรก็ต้องเป็นจุ่ม นาเลย
ดอกนึง
ละโงกดอกเลย โอ้งามเลย ขาว
ดอกใหญ่จนว่าเนาะ
นี่
ฝนตกใส่ตัวนั้นนี่
ไปมามันสิมาในละโงกอยู่บ่
มานมานมานเฮ็ดอะไร หน้าแหลเนาะ
จุ่มงาม
ดอกหนาๆงามๆเลย กำลังพอดีเลยเนาะ
เบิ่งมาเบิ่งละโงกยักษ์ มามามาอุ้ยดอกนี้บานจ่อย นี่เทิงๆพี่เห็นบ่พี่ อี ก็บ่ได้ว่ายักษ์คักดอก แต่บ่ได้ยักษ์คักซ้ำซ้ำคุณย่วงดอก แต่ก็ถือว่าใหญ่แหละ
โอ้ ปาด
อุ้ยผู้ใดเห็นง่ายๆเด้เนาะ เขาเสียงดีๆ
บ่เห็น เสื่อง
เออ
โอ้พี่น้องเบิ่ง
อ่า ใหญ่แฮง แต่ว่าอัน
ใหญ่กว่ากำปั้น
กว่าสิฮอดยามเฮาลงเราก็สิใหญ่ไปเรื่อยเด้อครับนี่ เพิ่นบ่ได้อยู่ส่ำนี้เด้อ
อื้อหือ
เอาบ่ดอก นี่ ดอกนี้บานแล้วเอาบ่แต่ว่ากำลังบานดิ
โอ
อู้
้
บ่เห็น <laughs> เกือบว่ากระตาถือตัวนี้
เออ
เออเอาโลดเอาโลดเอาโลดเอาไปโลด
มันอยู่ใต้ใบไม้ ได้เพิ่นกำลังบ้านวันเสาร์นี่แหละเพิ่นถูกฝนนำ
เออ กำลังบาน แยกขินสวนเลย อีตัวนี้บ่เห็นเกือบว่ากระตาใส่ แต่เห็ดกำลังบานเด้อครับนี่
อืม
อืมเออ
มาแล้ว
บานจอยไป ดอกนึง โอ้โหมันปลาหยานี่เฮาเนาะ
มันเสื่องตัว แนมยาก
เสื่องก็เสื่องโพด
เพิ่นอยู่นำป่าหญ้า คนละดอกเนาะ
มันละดอก
ไม่ในหมู่เลยค่ะ
บอกมันละดอกดีกว่าบ่พอ สิหักดิสิหัก
อ่ะไข่
ไข่ก็มี
โอ้ มีแต่ดอกเลย
จะดอกไข่ก็มี
มีไข่เนาะ
ไข่โลขาวด้วย
อืมไข่ใหญ่ ช่วงบ่ายมันก็เปิดแล้วเนาะ
แมน
เปิดผ้าอ้อม
เหมือนสาวกับบานเพอเวอ เขาสิบอกว่าอยู่ไสไข่ละโงกเห็นแล้ว
มันลอยออก เออ
นี่ไข่ละโงกเนาะ ข้างต้นไม้เลย ดีนี่ นี่
หมูขาวตัว
ขาว หินเลยเนาะ หาไปหามา
ขาบ่งามตัดออกเลยเนาะ
หาไปหามาส่งสีไดละโงกเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ
แม่นค่ะ พอหลายดอกแล้วเนาะ
แม่นพอหลายดอกแล้ว
ไหนเนาะค่ะ นี่เด้อ ดอกงามๆเลย
ละดอกเนาะ เหลืองสองดอก
พี่น้อง
โอ้ดอกนี้
ละโงกงามงามละโงกขาว
นวลลูกพุดเนาะ
ดอกกำลังพอดีเลย
สวยงาม เก็บเลย
น่าแหละ ดอกกำลังงามเลยเนาะ อีกดอกหนึ่งค่ะ จู
เห็ดอยู่น้ำหินก็บ่ค่อยเปื้อนนะ
อุ้ย อืมไม่คือหนาวเลย งามแห้งเนาะ สีชมพูของต้อง
ดี อุ้ยไข่ละโงกก็มี
ไป
เห็นบ่นะ
เห็น
เดี๋ยวเอานี้ครับเอานี้ครับ
สามไข่ผุดตัวสามสี่
สี่เอานี้ครับนี่เรียกัน
นางแดก็งามงามมันจืมตัวนี้
นี่ เก็บเอาสุอย่างแล้วมัน มันจะพอได้งามๆเก็บเบิดเลย ไข่ละโงก อืม หาไข่ตัวนี้ก็จะสี่ไข่
ขาว
ขาว
ถ้าไข่เป็นบัวใหญ่เนาะ
อืม
ซ้ำละโงกเหลือง
เขาบอกว่าไง
แม่นบ่
ตรงนี้เนาะเรียกว่า
ครับ
ปั๊บสุดนะเออ
เอ้ยเห็ดหน้าเหลแม่
งามเนาะ
งามแฮง จุ่มเพิ่น
เมื่อวานฝนตกแต่เทิงดอยเนาะ
ก้อนหินทับเพิ่นจนแตกนะ อู้ดอกหนึ่ง ได้บ่ โอ้ได้อยู่
หินเนาะ
ดอกมันยังแข็งยังงามดีอยู่ค่ะ
เบิ่งสภาพแล้วว่าเป็นตาเฮ็ดออกเลยพี่น้องมีแต่หินเลย แต่ก็ออก สีเข้มเนาะตัวนี้เนาะ ไข่เลย
ลูกขาว
ลูกขาวด้วยครับนี่
มีไข่เดียวเนาะค่ะ
หลวงก็เป็นจังสี
เฮ็ดออก เฮ็ดขี้
สอนกันจังสี
เฮ็ดออกขี้กันพี่น้อง
เด็กเฮ็ดแปลกตัวนี้ โอ้ตะไคร่เนี่ย
โอ้
ขาวจูฟูน
ย หน้าเขียวอึ้งลึง งามแห้ง ขาเพิ่น
ไป หลายดอก
สี่ห้าดอกก็ งามเลยค่ะ ได้บ่ แตกแล้วเนาะบ่เอาค่ะ
ตะไคร่งามๆเลย
โอ้ย
จุ่มอย่างงามเลย
ปาด
กำลังบาน
กำลังบานเลยเนาะ
เขียวยงเลย
อืม งามแห้ง สะอาดคักเออ นี่ค่ะ มา
งาม
โอ้ เห็ดละโงกขาว หมูขาวดอกเดียวค่ะ
อ่า
เห็ดนาเลเด้อจ้ะพี่น้อง แกงเสียเพื่อกันเนาะค่ะ สีม่วงๆ จูมกำลังพอดีเลย เอา
ฝนมาก
ป่ะ
เมื่อวานก็เปียกฝน
ว่าเปียกลงดอยบ่ทันเนาะ ฝนแห้งแห้งค่ะ
นี่ก็คาดว่าสิเปียกแล้วนี่ ไข่ เปียกอะไรวะ นี่ กำลังสิบานกำลังสิบานเนี่ย
ดอกเดียวเนาะค่ะ ปาดเห็ดไข่
ไข่
อืม
คิ้วนุ่มเลย
ปาดพี่น้อง
กอแดง
ดอกเดียว เนาะ
อืม
น่าแลเนาะค่ะ เป็นหนึ่งเนาะ
หนึ่งไปเกงกันเลย
แกงค่ะหนึ่งกินกับตำบักหุ่งกะเท จำแจ่ว เห็ดหน้าเหลกำลังบานเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆเนาะ
โอเค
โอ้ยละงกเหลือง เหลืองอ้อยเลยตอนนี้
เรื่องเท
โอ้พี่น้องเบิ่ง
เป็นหมูเลยเนาะ หน้าเรือ
งามแห้งค่ะ อันนี้เราเลือกเอาเนาะ นี่บ่เอาเนาะค่ะเพิ่นเฒ่าแล้วเราเลือกเอาแต่ดอกหนุ่มๆเพิ่น ท้องขาวๆ
อ่าไม่ไม่เลย
โอ้มีไงเลยเดี๋ยวนี้ ถ้าพูนก็มีปะ
อีหนึ่ง
โอ้
เอาเลย
บ่ได้เนาะจากขึ้นลา นี่ก็บ่ได้
ที่ดี
ดอกนี่งามงามค่ะ
พี่ดีดิ
มา จูเห็ดนาแลเนาะจ้า งามงาม อู้คือแดดแห้งแท้มื้อนี้
เปียงเมื่อนึงว่าแต่ฝนสิตก
ร้อนคัก
ไข่กันนี่
นี่ไข่เพิ่น เฮ็ดหน้าหมอยหน้าแหลนี่หลายเนาะ
นี่
แต่เฮ็ดละโงกมันก็ห่างๆค่ะ ไปน้อง
นาเรียไหม
หน้าแหลงามงาม
เป็นฝูงเลยเนาะ
โอ้ยสะอ่อนเพิ่น
นาเรียเป็นฝูงเลย
ดอกกำลังงามเลย
นาเรียหลายหลายพี่น้อง
หลายแห้งเนาะ
แต่ว่าเพิ่นสิบ่หลายมือเด้อนาเรียนี่
แม่นมือสองมือค่ะ
เออมือสองมือเพิ่นก็สิเบิดแล้ว
นี่เอาบ่ได้เขาก็เลือกเอาเนาะค่ะ
ถ้าเพิ่นขึ้นมาอีกมือนี่หาแถบสิบ่มีเด้
อันนี้ไว
เขาแก่ไว้ใหญ่ไว้เบิ่ง น้อยแน่ไว้
งามดีขนาดเลยเนาะ ดอกกำลังพอกินเลยค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี ทางเขาข้านก็คอมเมนต์มา
อืม
ทางทางเขาข้านก็พอได้เก็บอยู่เพิ่นว่าเฮ็ดนาแลเฮ็ดหยังได้บุเนาะ
เฮ็ดหน้าแลหน้าโมง
เออนาแลนาม่มหนังปลาดุกก็นะ เฮ็ดข้าวแป้ง ละโงกแน่เนาะเฮ็ดทานไปแล้ว
ทางบ้านสจิม
แต่ว่าเขาข้านนี่บ่เคยไปจักเทื่อเลยพี่น้อง นี่การหมู่เพิ่นคอมเมนต์มาบ่เคยไปจักเทื่อ
เขาข้านกับบุรีรัมย์เลยเนาะบ้านเฮาเลย
แม่นครับ อยู่บุรีรัมย์ ห่างจากบ้านร้อยกว่าโลพุ่นเด้ เขาข้านจากบ้านเฮาไปนะ ไกลเติบ
ดอกงามค่ะ
แต่ว่าคนคือสิหลายเนาะเขาข้านเนาะ
นี่เอาบ่ได้
คนนี่หลายแท้ๆนะ
เบิดนี้
เบิดก็บ่เบิดแล้วนะเขาอยู่ทั่วทีปทั่วแดนเฮ็ด
ปุ่มเป็นนี่ ไปเก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง เห็ดละโงกค่ะนี
เอ อ่
สามไข่เลยเนาะ นี่ปั้นไข่งูค่ะพี่น้องเบิ่ง
เรียงกันอยู่
นี่นี่จู้มเพิ่น
เสียงดีๆ
อืม
สามจูมตอนนี้จะจูมหน่อยอย่างเดียวตอนนี้
สาม แหวกออกก่อนพี่น้อง แหวกหญ้าออกก่อนเนาะ นี่จ้ะ
พี่น้องครับ เชื่องอยู่ดีเนาะเห็ดเนาะ เชื่องดีครับ เชื่องมันคุมเนี่ย อันน้อยก็น้อยอันใหญ่ก็ใหญ่ครับ
หมดสมกัน
สมดุลกันพอหน่อย
นาเหลเนาะค่ะ ดอกงามๆเลย
ไข่ลง
โอ้ค่ะ ไข่
กลางเดินเลยดอกนี้ กำลังงามๆ
นี่ดอก สามดอกเนาะ
สามดอกเรียงกันเลย
นี่ดอกหนึ่งค่ะ ไปเก็บเลยเนาะ
เราก็เริ่มหาออกกันเด้อครับผม
แม่นจ้ะ
ใกล้ถึง ตีนดอยแล้วล่ะ หาลงเรื่อยๆ มื้อนี้ก็ถือว่ามานพี่น้อง มาละโงก
โอ้ย
เออหัวหลุด
เอา งอหลุดจ้ะ
หัวเราไปครับพ่อ
หินหนัก
<laughs> อยู่ใต้ก้อนหินนี่ นี่เต็มกระตา เทื่อละโงกเทื่อนาเลียตะไคร่แน่เนาะผสมกันไป
งามเลยจ้ะ
ส่วนมากก็นาเลียกับละโงกพี่น้องมื้อนี้มานแม่นครับ
เห็ดงามแห้งเนาะมื้อนี้ ไข่เห็ดละโงกจ้ะ ไข่
มันเขียวยงเลย
เขาก็หายางออกแล้วเนาะ
แม่นครับผม
ยางออกก็เห็นเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆค่ะ
ตอนนั้นก็ถึงบอดจอดรถแล้ว
เต็มตาแล้วหล่นตาแล้ว
สารพัดเห็ดพี่น้องมานี่ ตะไคร่ งามเด้เนาะ
ปวดตาเนาะ
พวกตาบ
หักเอาเลยค่ะ สองดอกเนาะละโงกขาวค่ะ ยางออกเรื่อยๆก็เห็นเรื่อยๆ เก็บมาเรื่อยๆจนหล่นกระตา นี่จ้ะ โอ้ย ยางก็ยากเนาะหินหลาย พี่น้อง
ถึงรถแล้ว
ผลงานของเฮา
โอ้
โอ้มื้อนี้ฮ้อน
เนาะฮ้อนอีหลีเลยมื้อนี้
ฮ้อนฮ้อนค่ะ ย่างจนเมื่อยเนาะขึ้นดอยสูงดอยใหญ่ค่ะ
แม่นครับผม
แต่ผลงานของเฮามื้อนี้ก็ถือว่ามันสุดยอดค่ะนี่เห็ดนาแลเนาะเห็ดละแง
นาแลละโงก
นาแลเห็ดละโงกค่ะ พี่น้องเห็ดตะไคร้ก็บ่หลายปานใดค่ะ
ตะไคร่นำเนาะ ครับผม
ส่วนหลายก็เป็นเห็ดนาแล กับเห็ดละโงก แต่เห็ดนาแลเฮาก็เก็บบ่ค่อยได้ทายปานใดเนาะ
แม่นครับทายเนี่ยบ่ได้ทายเนี่ยนะ
จ้า แต่เพิ่นหลายอยู่เห็ดนาแลหลาย
หลายหลายหลาย ถึงหมื่นสิมีบ่หมื่นนั่น
มีจู้หน่อยเพิ่นก็มี ค่ะไป เฮาก็ได้เวลากลับบ้านเนาะค่ะก็ถือว่าเฮาสู่เข้ามันเฮาได้พูนกับตาโจโกเลยมื้อนี้หาไปหามาตอนแรกว่าแต่สิบ่คือเนาะ
ครับผม แม่นครับผม
จ้ะไปพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้เฮาค่ะครัวอีสานบ้านทุ่งค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ